ต้องมีของ4อย่างนี้ มีติดบ้านไว้ เสริมฮวงจุ้ยช่วยให้มีกินมีใช้ ฮวงจุ้ยบ้าน นับเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการปรับฮวงจุ้ยให้บ้านและผู้อยู่อาศัยอยู่เย็นเป็นสุข มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว บ้านต้องมีของ4อย่างดังต่อไปนี้ค่ะ 1. กระจก เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีกระจกติดบ้านไว้แน่นอน แต่จะให้ดีควรเลือกกระจกให้เหมาะสมและเข้ากับสไตล์การตกแต่งของบ้านด้วยนะคะ และตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ควรติดตั้งกระจกให้หันสะท้อนตรงกับที่เก็บทรัพย์ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ช่วยสะท้อนทรัพย์เหล่านั้นให้งอกเงยขึ้นมา อีกทั้งยังช่วยเปิดทางสว่าง และต้อนรับพลังงานดีๆเข้ามาในบ้านอีกด้วยค่ะ 2. คริสตัล อีกสิ่งหนึ่งสิ่งของสำคัญที่ช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภและเงินทอง ก็คงจะหนีไม่พ้นคริสตัล ฉะนั้นคริสตัลจึงเปรียบเสมือนพลังงานหลักของบ้าน ที่เราต้องหามาประดับไว้เพื่อเสริมโชคลาภ ซึ่งในทางฮวงจุ้ยนั้น ก็มีคริสตัลที่สำคัญอยู่ด้วยกัน 3 ชนิดนั่นก็คือ ไพโร ซิทริน และอเมทิส 3. ภาพปลาคาร์ฟหรือภาพน้ำตกลำธาร ปลาคาร์ฟหรือลี่ในภาษาจีนหมายถึงผลกำไรหรือประโยชน์ จึงเป็นสัญลักษณ์ของความปรารถนาที่จะได้ผลกำไรจากการทำธุรกิจนั่นเอง หรือติดภาพที่เป็นรูปน้ำตก ทะเล ลำธาร หรือแม่น้ำไว้ที่หลังโต๊ะ หรือหลังเคาน์เตอร์เก็บสตางค์ เพื่อให้สายน้ำเรียกโชคลาภเงินทองเข้าร้าน แต่ต้องสังเกตกระแสน้ำในภาพด้วยนะคะ ว่าไหลเข้าโต๊ะ หรือไหลเข้าห้องนั้นหรือไม่ ห้ามหันน้ำไหลออกจากประตู หรือหน้าต่างเป็นอันขาด ไม่งั้นเงินทองรั่วไหลหมดค่ะ 4. ต้นไม้มงคลช่วยเรียกเงินเรียกทอง ควรนำต้นไม้มงคลมาประดับตกแต่งตามมุมต่างๆในห้อง ให้หันไปทางทิศตะวันออก ทิศใต้ของบ้าน ก็จะช่วยดึงดูดความมั่งคั่งให้กับคนในบ้านได้เป็นอย่างดี แต่อย่าปล่อยให้ต้นไม้ในบ้านเหี่ยวเฉา เพราะจะทำให้ไม่มีโชคลาภเข้าบ้านนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์ไปด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามช่องมหาจักรพรรดิมันตรา 89 ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ